ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกนะครับโอ้ วันนี้ซุปเปอร์โก้เช็คบิลเสร็จเรียบร้อย ก็เลยย้ายรถมาที่ใหม่ ขุดถมสระสองลูกก็เสร็จเรียบร้อยของป๋ารัฐ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็มาลงแปลงใหม่นะครับ แปลงใหม่ก็ ตะเวนตกดินคือเก่าแล้วครับว้าย ปานสร้างสิ่งใหม่คือเก่าครับ ฝากชาว YouTube กดติดตามให้หน่อยนะครับหจก.นามศรีรุ่งเรืองครับสวเสมครับเบอร์โทร 0834035577 ครับ เจ้ายักษ์ใหญ่วันโบครับโอ้วันนี้มาเล่นป่าครับ เสร็จจากป่ารัดก็จะมาเล่นป่าบริเวณนี้ครับ หรือป่าเพื่อจะ ทำรั้วใหม่เสียใหญ่ อยู่ โคกสูงนี่นะครับแต่พอดี เสียจะซื้อใหม่เนี่ยอยู่กรุงเทพมหานครนนโอ้ย เหตุการณ์เนาะเอาเราก็พัฒนาให้ สะอาดสะอ้านนะครับจะได้เป็นแปลน เจ้าวันโบ8 ปีกว่าแล้วโอ้สู้เลยล่ะคำพูดเลยเนี่ยเอา ซุปเปอร์โก้ครับ บริเวณนี้ครับ จะรื้อปรับแล้วก็ทำรั้ว อย่างสวยงามเอาโอ้ตะเวนตกดิน บริเวณนี้ครับจะทำหมดครับบริเวณนี้โอ้ยเมื่อวานมัน รีวิวว่าจะให้เสร็จ ตั้งแต่ เช้าไม่เกินเที่ยงก็จนค่ำนะครับเพราะว่า ปรับนั่นปรับนี่ทำให้ป๋าใหญ่แกให้ถูกใจครับ ป๋ารัดเสียใหญ่แห่งโคกสูงนะครับเนี่ย ป๋ารัด สระสองลูกทำงานข้ามปีเลย อันนี้ก็งานแปลงนี้ก็ทำไม่นานครับ น่าจะไม่เกิน 3-4 วัน ถ้า ลูกน้องทำโอทำอะไรก็ 2 วันก็เสร็จ เพราะทำโอก็ทำถึงดึกเนาะหรือป่านี่มันเป็น งาน ห่วย ซุปเปอร์โก้นี่ ถนัด เนาะ วันนี้ไม่ได้ไปถ่ายตีเล็กสายจวดจ้าดเลย ติดวิ่ง หาบ่อดินดูงานดูการนะครับ ใครสนใจอยากซื้อรถดำรถแมคโคร ติดต่อเราได้นะครับ เราให้คำปรึกษาให้อะไรได้ครับ เพราะว่าอยากมาเป็นอาชีพเดียวกันเนาะ ไม่ได้หวงวิชาหรอกเอา ส่วนเจ้ายักษ์ใหญ่ ครับยักษ์ใหญ่วันโบ เว้ย ไงกุ๊บ